ริว คิด
อันนี้พาเดินเล่นเหรอครับ หรือว่า
มาเดินออกกำลังกายเช้า
โอ้ น่ารักมากเลย
ครับผมงัวชนงัวชน
เห็น เห็นวัวชนไหมลูก แล้วอย่างนี้ต้องเดินทุกเช้าไหมครับพี่ โอ
ถึงเว้ลาก็ไปซ้อมถึงเวลาก็ไปไป ชน ออกชนที่ทีหนึ่งครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือออกกำลังกาย
ครับผม
วันหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงได้ครับถ้าอย่างนั้น
ก็เช้าเช้าหนึ่งก็ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงชัวร์
โอ้ เราก็ได้ออกไปด้วย
ทุกเช้าครับผม
แล้วอย่างนี้เราเขาจะจัดแข่งกันยังไงอ่ะ
พอบ้านเราก็เขาการร้อง
อ๋อเขาก็จะนัดกันเป็นเป็นเดือนละครั้งเหรอครับหรือว่ายังไง
ครับเดือนครั้งเดือนที่แล้ว ไอเดือนนี้วันที่สิบสามเปรียบแล้ว
อ๋อ
ได้ห้าสี่คู่ห้าหกคู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเอาไปต้องไปเปรียบคู่ดูน้ำหนักกันด้วย
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราจะดูยังไงว่าว่าพร้อมแล้วอะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราพามาซ้อมอย่างเงี้ยเรา
ก็เรา
ความฟิต
เราฟิตทุกวันเราก็รู้ว่าออกได้แล้วออกจนบ่อนได้แล้วได้แล้วนะ
อืม
แล้วก็ครบรอบยี่สิบวันผมยี่สิบวันพร้อมครั้งหนึ่งแล้วก็ไปติดปลาไปแบบคู่แล้วก็ติดคุกก็ประมาณเดือนหนึ่งชน
อืม อ๋อครับ
ครับผม เร็ว เฮ็ด
ถึงคนเล่นแบบว่าเลือกเคสแบบว่าต้องสีนี้ถึงจะทรงสวยยังไงอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่รูปร่างหน้าตาสีสัน
อืม
ซ้อมหมดแหละ ทุกอย่าง นี่มันเขาเรียกว่าสีสีดำสีนิล
อ๋อนี่สีนิล
ครับผมหลังแดงเขาเรียกโหนด
อ๋อ
ครับถ้าดำไม่มีสีแดงก็เขาเรียกนิล
ครับอืม
ไปทาง เร็ว บางทีก็วิ่ง
ไอ ไอ้นั่นคือรองเท้าข้างหน้านี่ไว้เพื่ออะไรครับพี่
ไว้ตีน ไม่ให้บางไม่ให้เหยียบลูกหินอะไร
เพราะว่ามันเป็นขาหลัก
เราเขาเรียกรองเท้า
อะไรนะฮะ
รองเท้า
ไม่ไม่เข้าใจว่าใส่ไว้เพื่ออะไรทำไมใส่แค่เฉพาะขาขาหน้าครับ
งัว ใส่ขาหน้าคือไม่ให้ขาหน้ามันกีบมันเยี่ยนมันสั้นหรือว่าไปเหยียบตาปูตาอะไรมันมันเสือรองเท้าเขาเรียก
เออเออแต่ว่าขาหลังไม่ต้องใส่เหรอครับพี่
ขาหลังไม่ต้องถ้าถ้าถ้าตัวคุ้นๆตัวใส่ง่ายๆก็ใส่คู่เลยขาหลังด้วย
อ๋อ
เฮ้ยไป
เขาเห็นฟังดูแล้วเอ๊ะทำไมใส่ขาหน้า
ครับผม นี่รองรองเท้าพื้นถ้าถ้าถ้าไม่ใส่รองเท้าเยี่ยนหมดเลย
อ๋อ
เนียนหมด ริว จิต จิต ไป ทาง เร็ว เร็ว
วันละชั่วโมงโอ้โห
ครับชั่วโมงกว่าชัวร์แล้วก็ขาขากลับวิ่ง
วิ่ง เราก็วิ่งด้วย
ด้วย ถ้าไม่วิ่งงงไม่ยืนไม่วิ่งเลย
<laughs> โอ้เฮ้ยโอ้สุดยอด
ถ้าเราถ้าถ้าเราตัวงอวิ่งงอวิ่งนี่นี่เนี่ยถึงว่า
คือได้ออกกำลังกายจริงๆอ๋อนี่คืออ๋อขากลับเราจะวิ่ง
ไป นี่เอาเลยอย่างนี้ นี่อย่างนี้
อ๋อเขาก็วิ่งด้วย
วิ่งด้วย เร็ว
โอ้สุดยอด
เร็ว
อ๋อฟิตร่างกายเขาด้วย
เร็ว นี่ไง ครับอย่างนี้
ครับ
เร็ว
อืม
เวลาจะไปชนไปซ้อมเขาต้องหยุดพักผ่อนมั่งสองวัน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยพอมีมีชื่อไหมฮะ
โนไอโหนดบารมี
โหนดบารมีโอ้โห
ครับผม เร็ว
เดี๋ยวขอแวะไปแซงหน่อยนะครับ
ครับเลยครับ
ชอบนะทรงมันสวยมากเลย
ครับผมหยุดหยุด
ปึ๊บ
ไป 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 ไป